สวัสดีครับป้ายุ้ย
ยังไม่ไกลจ้ะ
ครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับพี่คริส
เจอกันครับ
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้ามาค่ะเข้ามา
สวัสดีครับป้ายุ้ยสวัสดีครับพี่สิงห์
นั่นหมายความว่าหน้าต่างก็จะรั่ว เจอกันเวียดนามครับ
ก่อนนะ
วันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงผมเรียกรถจากบ้านแล้วเหมือนน้ำท่วม เขา cancel
ขอร่มหน่อยได้ไหมคะ
ติดอยู่ตรงโซนเกษตรแบบเป็นชั่วโมง ผมก็เลยต้อง BTS มา BTS มายัง late เลย
หน้าต่างสิงรั่วตรงไหนอะ
อะไรนะ
หน้าต่างรั่วที่ชั้นไหน
ชั้น3ห้องนอนเลยห้องนอนผมเลย ไม่มันแค่ซึมจนท่วมไม้เวลาผมไม่อยู่แล้วกลับมาบ้านมันแบบมันเห็นว่า
แป๊บนึงนะออกไม่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวนัดช่างแล้วครับ
พี่ยุ้ยคะพี่ยุ้ยคะล่มพี่ยุ้ยคะล่ม
ได้ค่ะแม่อยากให้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
กินแล้วครับกินแล้วผมไม่กินหลัง6 โมงแล้วหลัง
ไม่กินหลัง6 โมงแล้วเหรอไม่ใช่หลัง2 ทุ่มเหรอ
2 ทุ่มคือ limit แต่พยายามจะกินอยู่
แล้วเมื่อวานได้กินตอนกี่โมง
เนี่ยมันซึมแบบเนี้ย
อ๋อมันซึมเยอะเลยนะ
นี่แหละครับนัดช่างเลย
ระวังน้ำไหลลงชั้นล่างนะ
ใช่ใช่
มันซึมลงชั้นล่าง
ระวังมันซึมลงไอ้เพดานไอ้เขาเรียกอะไร
เสาเข็มอะ
สิงต้องเคลมกับหมู่บ้านแล้วล่ะค่ะ
นิติไม่มีครับ
ไม่เป็นไรเคลมกับบริษัทไอ้นั่นเลยบริษัทก่อสร้าง